สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ THAI IQ PLUS ช่วงเกษตรเดลิเวอรี่นะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูบอนนาก้านดำนะครับ ด่างบนใบแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ด่าง1ใบ2นะครับ แล้วก็3นะครับ ตัวนี้ออกมา ทุกใบด่างทุกใบนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้ก็จะมีนิดหน่อยนะครับ อีกใบหนึ่งก็มีนิดหน่อยนะครับ ตอนแรกนะครับผมคือตัวนี้คือต้นแม่ของเขานะครับ ลายด่างจะหายไปนะครับ แต่จะมีตามขอบใบเล็กๆอย่างนี้นะครับ ตอนแรกผมเอฟมานะครับ ต้นนี้นะครับ ราคา 1,500 บาทในยุคที่ โคโลคาเซียนะครับ กำลังฮิตๆกันอยู่นะครับ ที่ผมเอฟมาไม่ใช่อะไรนะครับ ผมคือผมเห็นว่าเขามีความสวยนะครับ วันที่ผมเห็นเขาเสนอนะครับ ตอนนั้นเปิดเสนอราคา ประมาณเขาบอกว่าพอใจปิดให้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ใส่ราคาไปนะครับประมาณ500นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง 1,500 บาทนะครับเขาก็ปิดมา หลังบ้านนะครับ ว่าให้แล้วก็ส่งฟรีนะครับ ผมก็เอฟน้องเข้ามานะครับใบสองใบแรกที่ผมได้มาคือผมเห็นแบบนี้นะครับ ทั้งสองใบเลยครับ ต้นแม่เขานะครับ ตอนนั้นน้องมี2ใบ ผมก็คิดแล้วว่าถ้ามาสักใบที่3ด่างเขาก็น่าจะนิ่งนะครับ ผมก็นำเขามาเลี้ยงนะครับ ใน กระมังใบนี้นะครับ แล้วเขาก็ออกลูกมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีบ้างที่แบบ อันนี้จะไม่มี รอยด่างนะครับ จะมีต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นการฝากไหลมากระถางใบใหม่นะครับ ก็คือ นี่นะครับ คือไหลของต้นเขานะครับ ซึ่งมาจากต้นนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็น คอกโคไดลิเทอร์นะครับ เข้ามาจากต้นนี้นะครับ ฝากกระถางไปมานะครับ ทีนี้ผมมาดูนะครับ ในรอบที่แต่ลูกแต่ละต้นครับที่ออกไหลมานะครับ มีต้นนี้นะครับที่มีใบด่างก็คือน่าจะเป็น ใบนี้หรือเปล่าครับ ตอนนั้น แล้วก็โผล่มาใบนี้มีรอยนิดนึงแล้วก็มาใบนี้นะครับ มีรอยนิดนึงแล้วก็เป็น ใบนี้นะครับ ตัวที่หายไปคือตัวที่ด่างนะครับ แล้วก็น้องเน่าไปก่อนนะครับ ผมก็ ตัดแล้วก็ป้ายยาไว้นะครับ ก็มาเป็นใบนี้นะครับ ด่างนะครับมาใบนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองทำจำนวนดูนะครับ ผม ชอบเล่นนะครับ ถ้าเป็นบอนอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามีใบด่างตั้งแต่3ใบ ผมก็จะนำไปตั้งแม่นะครับ เพื่อดูรุ่นลูกของเขานะครับว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับ ผม ก็เดี๋ยวต้นนี้ผมก็จะนำไปขยายพันธุ์ตั้งแม่ดูนะครับ ว่าพอเขาแทงไหลหรือให้หน่อให้ลูกมานะครับ ว่า เขาจะด่างหรือเปล่านะครับ ก็ ลายก็แบบนี้ครับ คือมันเป็นความสวยงามนะครับ แล้วผมก็ชอบด้วยนะครับ เนี่ยครับ ลายสวยนะครับ เป็นการด่างบริเวณปลายใบนะข้างใบนะครับ แบบนี้นะครับ สายพันธุ์นี้เป็นบอนนาก้านดำนะครับ ถ้าดูบริเวณที่ก้านเราก็จะเห็นลายด่างนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นคล้ายๆกับพวกหมอกมรกตนะครับที่อยู่แถวทางภาคเหนือนะครับ โอเคนะครับผม หากคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Thai IQ PLUS ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ